วันนี้มีตลาดแล้วก็เลยไปซื้อมะละกอส้มตำที่เขาขายอันละสิบบาทอะรสชาติอร่อยอร่อยแล้วก็ถูกๆอะไม่เหมือนที่เขาขายสามสิบสี่สิบนะมันแซ่บแล้วมันก็ได้เยอะกว่าแบบเหมือนที่เขาขายจานละสามสิบเลยอะโคตรอร่อยเลยแล้วก็จะมากินให้ดูนะคะ หอมมากหอมมะนาวนะคะ อืม ฟังเสียงมะละกอนะ อืม เนี่ย นี่จะเป็นกุ้งนะตัวตัวเล็กๆเนี่ยอืม อืมอร่อยมาก หาที่แป๊บ เผ็ด อืม มียำด้วยนะ ยำสิบบาทมะละกอมีแต่มะม่วงด้วย เออเผ็ดตอนแรกไม่เผ็ดตอนนี้เผ็ดเผ็ด ดู อร่อยมาก